โย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft pe หรือ Minecraft บนมือถือนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะครับ add-on อันนี้ก็ชื่อว่า New Mutant นะครับผม Creature นะครับผมเป็น add-on อ่ามอนเตอร์กลายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีพวก อ่าสัตว์อื่นๆด้วยนะครับที่ อ่ากลายพันธุ์นะครับ ภายใน add-on อันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ไอวัวอดีตแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ คนติดตามผมก็เริ่มอ่ามีละนะครับ แต่ก็ ยังไงใครที่เข้ามารับชมนะครับ รบกวนเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับผม กดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนั่นเองนะครับผมอ่าก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า แอดออนอันนี้นะครับมีอะไรใหม่บ้างนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครใครลงแอดออนมาแล้วนะครับผมก็ นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ จะมีไข่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เนี่ยเริ่มต้นจากไข่นี้เลยครับแล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเรามาดู อ่าเซตแรกกันดีกว่านะครับว่ามี อะไรกันบ้างนะ อ่ะโอเคเรามาเซตดินก่อนนะครับ อันแรกนะครับผมจะเป็น Mutant Wither Skeleton นะครับผมก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ Wither Skele นะครับผม ก็จะถือดาบนะครับ ตัวก็จะใหญ่กว่าปกตินะครับ แล้วก็ท่าเดินจะแบบจะเป็น Animation Animation มากขึ้นนะครับผมอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองวางอ่า เป็นชาวบ้านแล้วกันนะ Villager แล้วกัน อ่ะ ลองดูครับว่ามันจะ ตีชาวบ้านหรือเปล่าไม่ตีนะ ไม่ตีชาวบ้านนะครับ ถ้าเราลองตีมันดู มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาเป็น เดี๋ยวค่อยอันนี้ดีกว่านะครับ อ่านี่ Iron Golem นะเรามาดู Iron Golem มาดีกว่า นะครับจะได้ลองสู้กันนะครับ นะครับก็อันนี้จะเป็น Iron Golem นะครับ Mutant Iron Iron Golem นะครับ โอ้โหตีแรงมาก Iron Golem คือมันยังไม่ตายนะครับมันมีหลายร่างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะมีสามร่างหรือเปล่านะครับ เอ้า สองร่างเหรอ อันนี้มีสองร่างนะครับส่วน Iron Golem เนี่ยถ้ามันได้รับบาดเจ็บนะครับมันจะแตกแบบนี้นะครับ อ่านะครับก็มันใช้เวลารักษาตัวเองนะครับจนกว่าจะกลับเป็นปกตินะครับเห็นไหมมันจะแตกนะครับ แบบนี้เลย นะครับโอเคต่อไปนะครับผมเป็น Mutant Hulk นะครับผมเป็นซอมบี้เหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะซอมบี้แบบนี้ นี่ครับ คือถ้ามันตีกันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ติดเราด้วยนะ อ่า ก็น่าจะมีสองร่างเหมือนกันนะครับอันนี้น่ายังไม่ตายนะครับนี่ลุกขึ้นมาละ อ่า อ่า โอ้โหไอ้รถกระเลมจะแตกแล้วครับ อ้าว เรียบร้อย สองละเอ้ยมีสามร่างครับผม ร่างสุดท้ายจะแข็งแกร่งที่สุดละ ผมนึกว่ามีสองร่างนะครับ แล้วก็เลมเดสไปแล้วครับผม แล้วก็เลมมีร่างเดียวนะครับ สำหรับเจ้าซอมบี้นี่จะมีสามร่างนะครับ อันนี้เป็นเอ่อบูลลิ่งซอมบี้นะครับผมนี่ เป็นแบบนี้เลย นะครับก็มีสามร่างเหมือนกันนะครับผม ส่วนพวกซอมบี้เนี่ยเหมือนมันจะปล่อยพวกลูกสมุนเป็นตัวเล็กได้นะ อ่า เดี๋ยวเราลองเอาวิลเลเจอร์มาดูว่ามันจะทำร้ายชาวบ้านหรือเปล่า โห ทุบกระจายเลยทุกคน อืมอย่างอย่างอย่างมัน อย่างมัน เออถือว่าโอเคอะนะครับผมอ่ะ มาดูตัวต่อไปนะครับผม นี่เป็นซอมบี้ในน้ำนะครับอันนี้นะครับความสามารถก็น่าจะปาหอกได้นะเดี๋ยวเราไปวางในน้ำกันดู อ่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราลองวางกอเลมดูครับผม ลองให้มาสู้กันดู อ้าวไม่สู้เหรอนี่สู้แล้วครับสู้แล้ว อืมเอ้ยกอเลมไม่สู้เหรอ โหไอ้นี่มันกระโดดมาอย่างไงอ่ะ ยังสูงอ่ะ นี่ครับมันสามารถปล่อยลูกสมุนได้นะครับผมเป็นเบบี้ซอมบี้นะครับ นี่ครับนี่คือลูกสมุนมันนะ เห็นปะ อ่า ร่างหนึ่งแตกไปแล้วครับผมตอนนี้ ร่างสองลุกขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยโห กระโดดอย่างสูง ดูดิมันปาหอกอย่างไกลเลยทุกคน ดูดิ ปาหอกไกลมาก โอ้โห เอาครับโอ้โหโกเลมก็วิ่งไวเหมือนกันนะวิ่งสู้แล้ววิ่งเข้าใส่แล้ววิ่งเข้าใส่แล้วอืม คือใครที่เหมาะ จะอัพเล่นต่อสู้กันนะผมว่ามองว่าแบบ เป็นออนที่ดีมากเลยครับเหมาะกับการทำสังเวียนอะ เอาละครับแตกแล้ว โอ้ยมาสู้กันนะ <laughs> โกเลมผมจะจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งอย่างไวเลยอะ อ้าวเรียบร้อยโกเลมผมแตก แล้วก็สู้กันแทนครับผม อ่ะปล่อยมาสู้มาครับต่อไปครับผม Mutant Stay ครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะรอลองมันยิงดูชาวบ้านดูครับ ไม่ยิงเหรอ ก็เป็น โกเลมเท่านั้นเหรอ อ่ะ นะครับมันก็จะสู้กันประมาณนี้ อ้าวมันมันแตกไวจังวะ ตอนนั้นมีกี่ร่าง มีสองร่างนะครับผม อ่ะเฮ้ย พอร่างสองครับมันยิงนะมันยิงเป็นทีทีออกมาครับผม ร่างแรกไม่ยิงครับร่างสองยิงนะ เรียบร้อยแตก <laughs> ต่อไปครับผม Robber Zombie นะครับ นี่ มันเฟี้ยงอะไรนะฮะ มันเฟี้ยงเป็น พืชอะไรอย่างหนึ่งนะ ใช่ไหมมันเหมือนเฟี้ยงแบบ เป็นพืชพันธุ์ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเพราะว่าเป็นเนื้อเน่าครับ เป็นเนื้อเน่า เออ ต่อไปครับผมเป็น Mutant Enderman นะครับ Enderman เนี่ยผมชอบมากเลยครับคือมันนี่ครับโคตรเท่เห็นปะแล้วไม่อย่างโกงอ่ะความสามารถคือมันสามารถแยกร่างได้นะครับ อ๋อผมมึนผมมึน นี่ครับมันสามารถแยกร่างได้ครับผม เป็นนารุโตะเลยฮะ แล้วคือไม่รู้ว่าไหนคือร่างจริงของมันนะฮะ เห็นปะอย่างโกงทุกคน โกงมากโกงมาก เห็นปะ โคตรโกงอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูร่างจริงมาดูนะครับว่าอันไหนเป็นร่างจริงนะครับมาดูกันนี่ครับร่างจริงผมมาละ มาดูกันว่ามีกี่ร่างนะ ถือว่าโกงมาก Enderman ครับนี่ครับดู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 เห็นปะ ถ้ามันจะตายปุ๊บมันจะระเบิดนะครับ ต่อไปครับเป็นซอมบี้ pigman mutant นะครับผม ก็ จะเป็นถือดาบ นะครับดาบทองอันใหญ่ๆนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเก็บโกเลมไว้นะเพื่อให้มันลองสู้กันดูนะครับ โอเค เมื่อกี้เราถึงไหนนะถึงซอมบี้ pigman ใช่ไหมครับอ่ะต่อไปครับผมมาดูกันครับปึ๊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 บ ต่อไปครับจะเป็น mutant zombie นะครับอันนี้เป็นซอมบี้ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปไกลดีกว่า อันนี้จะเป็นซอมบี้ธรรมดานะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความสามารถก็ จะ ปล่อยลูกสมุนได้นะครับ เดี๋ยวมันจะปล่อยลูกสมุนตัวเล็กๆออกมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นร่างสุดท้ายละ มีสองร่างเหรอ เอ้ยแต่ก็ถือว่าแข็งแกร่งมาก เอ้ยสามร่างทุกคน มีสามร่างครับ เอ้ยแข็งแกร่งมาก โดนลุมสองตัวไม่ตาย ถ้าเป็นปกติมันน่าจะปล่อย สมมติถ้ามันอยู่กับลูกชาวบ้านมันจะปล่อยปะ ถ้ามันไม่ปล่อยวะตอนแรกผมเล่นมันปล่อยอยู่นะ โอเคช่างมันครับ ต่อไปครับ Mutant Creeper นะครับผมตัวนี้บอกเลยยังยังเฟี้ยวนะครับนี่ครับ Mutant Creeper นี่ครับ มันสามารถระเบิดได้แล้วก็จะปล่อยแบบเป็น Baby Creeper ออกมานะครับ ตัวเล็กๆนะครับระเบิดได้เหมือนกันนะ เอาไม่สู้เหรอสู้ดิสู้ดิ เออสู้ดิ โอ้แตก นี่ครับถ้ามันจะตายนะครับมันก็จะระเบิด อุ้ยอุ้ย อย่างแรงอย่างแรง อ้าวแตกนะครับ <laughs> ต่อไปครับเป็น Piglin นะครับ Mutant Piglin นะครับนี่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ จะไปสู้กับใคร โอเค Piglin เดี๋ยวเราค่อยให้มันสู้แล้วกันครับ ต่อไปครับผมเป็น Mutant Wolf นะครับหรือหมาป่านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ คือก็จะเป็นหมาป่าปกติแหละแต่มันจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เราสามารถขี่มันได้ด้วยนะทุกคน นะครับผมเดี๋ยวเราให้กระดูกมันก่อน นะครับเราสามารถขี่มันได้นะครับ อ่ะ นี่ครับผม นี่ ดูเลือดเยอะมากเห็นปะแล้วก็สามารถกระโดดได้ด้วย เหมือนม้าเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะ นี่ครับถือว่าเท่ถือว่าเท่มาก นะครับสามารถกระโดดได้เหมือนม้าเลย อ่าครับเจ้าวูฟนะครับผมหรือหมาป่านั่นเอง นะครับผมต่อไปครับก็จะเป็น Skeleton Wolf นะครับหรือหมาป่ากระดูกเหมือนกันนะครับผม ก็จะเท่ขึ้นเอ้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน เอาเอาเอา เอา เอาแตกแตกง่ายจัดเลยอะ เดี๋ยวผมวางไกลๆดีกว่า เอ้ยใจเย็นเพื่อน ให้กระดูกมันอะ โอ้โหใช้เยอะมาก หมาป่ากระดูกครับก็เหมือนกันเลยครับความสามารถ นับแต่เลือดจะหมดละเมื่อกี้มันสู้กับอีกหมาป่า <laughs> จะหมดละอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผมเป็น Spider Pig นะครับ นี่ Spider Pig นะครับถ้ามันเจอศัตรูเนี่ยมันก็จะพ่นใยออกมานะครับผม โอ้ฝนตก ถ้ามันเจอศัตรูเนี่ยมันก็จะพ่นใยนะผมเป็นวางโกเลมนะครับ อ่ะสู้กันดิเพื่อน เอา มาผมกัดไปละ เออ ครับผม spider pig นะครับผม นี่ หมูผสมกับ <laughs> แมงมุมนะครับผม เฮ้ยเอ้ยมันสู้กับ spider ธรรมดาด้วย อ๋อ แล้วพอมันกัดปุ๊บ แมงมุมก็จะกลายเป็น mutant นะครับ นี่ไง นะครับ ถ้ามันกัดกับแมงมุมตัวอื่นเนี่ย แมงมุมก็จะกลายเป็น mutant เลยนะครับผมโหถือว่า เป็นอะไรที่แบบดีมาก เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะ ก็ต่อไปครับผมเป็น Snow Golem นะครับ Mutant Snow Golem นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเราวางข้างน้ำเนี่ย เอ้ย มันก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็สามารถปาน้ำแข็งได้ด้วยโคตรใหญ่ มาสู้กับตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวลองให้มันสู้กับซอมบี้แล้วกันฮะ ซอมบี้ อ่า ตัวนี้มา ปึ๊บ ดูดิว่ามันแข็งแกร่งหรือเปล่าครับ โอ้โห เรียบร้อย ถือว่าไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะ <laughs> ต่อไปครับผมเป็นเจ้า อ่า แมวนะครับผม แมวตัวนี้เป็นแมวยักษ์นะครับผม ก็ มาดูกันว่าเราจะสามารถ เลี้ยงแมวได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา อ่า ลองเอาปลาให้มันกินดู อ้าว หาย อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเราลองขึ้นดูว่าสามารถ เอ้ย ขี่แมวได้ครับผมทุกคน กระโดดได้เหมือน เหมือนม้าเลยครับ โอ้แต่มันจะสูงกว่าหรือเปล่า ดู โอ้โคตรเท่ โคตรเท่ ชึบ ชึบ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แมวถือว่าเจ๋งมากครับ โอเค ต่อไปครับผม หมดละนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์แล้วก็มาดูต่อไปกันดีกว่านะครับ เอ่อ เมื่อกี้ถึงแมวใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ นะครับผม สี่ใบสุดท้ายนะครับผม Mutant Skeleton นะครับผม หรือผีกระดูกนั่นเองครับ นี่ ก็จะยิงธนูออกมาประมาณนี้ นะครับ โกเลมเข้ามาละ มาดูกันว่ามีกี่ร่างนะครับ โกเลมผมจะแตกละ เรียบร้อยครับ ร่างหนึ่งแตก นะครับ ครับ เริ่มประกอบร่างมาแล้ว โอเค ร่างสองครับ ใครจะแตกก่อน ใครจะแตกก่อนใครเรียบร้อยโอ้โห มีสองร่างนะครับต่อไปครับผม อันนี้จะเป็น Piglin นะครับผม ซอมบี้อ่าแบบ อีกอ่าเขาเรียกว่ามันจะคนละแบบกับอามากีนะครับ เมื่อกี้จะเป็นร่างหมูนะครับซอมบี้ pigman เป็น piglin อะ เห็นปะเมื่อกี้มันเป็นเป็นร่างหมูนะอันนี้เป็นแบบ คนละแบบคนละคนละแบบกันนะครับ อ่า piglin ผสมกับ pigman เอ้ย <laughs> ซอมบี้ pigman ผสมกับ piglin นะ อันนี้จะเป็นอ่า mutant piglin นะครับ เหมือนกับ ตัวเมื่อกี้ปะ เหมือนเลยนะครับ อ่ะอันต่อไปนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเจ้าไอเนี้ย ใครว่าสลาเมนเดอร์ปะ มันที่มันชอบอยู่ในน้ำครับ นี่ นี่ นะครับ อะไรแมว แต่มันจะใช้หางอ่ะโจมตีศัตรูได้นะทุกคน ให้มันลองสู้กันดูไม่สู้หรอ สู้กับโกเลมไหมเพื่อน เอ้า ทำไมไม่สู้กันล่ะเพื่อน เนี่ยไอตัวเนี้ยถ้ามันเจอศัตรูนะครับมันจะใช้หางนะครับในการโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับอันนี้ นะ แล้วก็จะมีของมาให้ด้วยนะ นะครับจะมีของมาให้นะครับจะเป็น ไข่ creeper นะครับแล้วก็เป็นน้ำยา นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็มีค้อนนะครับ Hulk hammer นะครับ อันเนี้ยไข่ creeper นะครับ ผมไม่รู้ต้องรอนานแค่ไหนถึงจะฟักนะ นี่ครับก็เป็นน้ำยา ไม่รู้ว่าต้องใช้ใส่อะไรนะมันถึงจะ น้ำยาทำให้มันสู้กันเหรอ อ้าว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือน้ำยาอะไร ฝนตกอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ครับผม Creeper Charge นะครับหรือเป็นสายฟ้า Creeper นั่นเอง อย่าบอกนะว่าจะกลายพันธุ์เฮ้ย อ๋อ คือถ้ามี Creeper อยู่ใกล้ๆมันจะกลายพันธุ์นะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วก็นี่เป็น Hulk Hammer นะครับ เป็นค้อน เอาไว้ตีนะครับ เมื่อกี้ผมวางไข่ creeper นะ มันจะฟักปะวะ ลองใส่น้ำยานี้ดูครับ หรือว่าใช้นี้ มันจะมีแบบ นี่มันคืออะไร มันเป็นวิญญาณเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นวิญญาณนะคน มันไปหา monster ใกล้ๆนะครับ ทำให้มันเป็น mutant นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองอ่า เดี๋ยวผมลองใช้ creeper ธรรมดาดูครับ อ่า creeper ธรรมดามาครับผม แล้วเราลองวางดู เออ จริงครับผม น้ำยานี้ทำให้กลายเป็น mutant นะครับ หรือ monster ใกล้ๆนะครับ จะกลายเป็น mutant นะครับ อ๋อ ผมเข้าใจละ น้ำยานี้นะครับทำให้เรากลายเป็น mutant แล้วผมล่ะ จะสามารถกลายเป็น mutant ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า เป็นไหม <laughs> ไม่เป็นฮะ Creeper Charge มันจะไม่โดน damage เลยฮะ มันจะเอาไว้สู้กับพวก mutant นะฮะ เดี๋ยวลองสู้กับ creeper ดูแล้วกัน อุ้ย มัน buff เลือดให้เราด้วย มา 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 เอ้ย สู้ได้นะ สู้ได้อยู่ครับถือว่าสู้สู้ได้อยู่ เออแตกนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on อันนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ หรือด้านล่าง description นะครับ ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับเฮ้ยเฮ้ย piglin ไม่ไม่สำหรับเจ้า add-on Mutant อันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันสามนะครับผม ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปด้วยนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ